ประเด็นที่เราหยิบยกขึ้นมาจะพูดถึงในวันนี้ว่าบ้านเรานั้นเนี่ยนะด้านหนึ่งก็ต้องการที่จะฟื้นเศรษฐกิจนะต้องต้องการนักท่องเที่ยวฟรีวีซ่าเนี่ยเอาไปเอามาเนี่ยถึงแม้นายกจะบอกว่าไม่มีตรงเนี้ยมันจะเป็นปัญหาเพราะมีตรงนี้แหละทำให้เราฟื้นขึ้นมาได้แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยฟรีวีซ่าจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามามามีแต่ปริมาณเนี่ยมันเหมือนกับน้ำอ่าน้ำป่าที่มันทะลักเข้ามาเนี่ยมันไม่สามารถที่จะมาดื่มได้ทั้งหมด
อืม
นะฮะจำลองหลับตานึกภาพเหมือนกับทะเลโคลนที่แม่สาย
อืม
แทนที่จะเป็นบวกมันสร้างความเสียหายย่อยยับ
อืม
เพราะคนที่เข้ามานั้นเนี่ยกลายเป็นนะฮะสารพัดอย่างที่มันมาทำให้ประเทศไทยเนี่ยเกิดความเสียหายในรูปของศูนย์กลางอาชญากรรม
คือคือไอ้การที่บอกว่าเราจะเร่งให้นักท่องเที่ยวเปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะๆมากๆเนี่ย
ครับ
มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะถ้าคิดแบบชั้นเดียวเชิงเดียวมันก็จริง
อืม
ก็เปิดให้ฟรีวีซ่าคนก็อยากมาเที่ยวอ่า
ครับ ประสบความสำเร็จแล้วมามาจริง
แน่นอนมันก็มีปริมาณนักท่องเที่ยวไหลบ่ามาเป็นน้ำป่าทะลักเข้ามาอย่างที่เราเห็น
ครับ ครับ
แต่ปัญหามันคือว่ามาตรการที่ต่อเนื่องจากตอนเขาเข้ามา
อืม
เราหลวมมาก แล้วพอมันมาบวกกับระบบนิเวศที่มันเอื้ออำนวยเหลือเกิน
เอื้อ อ่า
ให้เกิดไอ้ลักษณะของไอ้แก๊งสีเทาทั้งหลายมันไม่ได้แค่ไอ้ที่เราเห็นเนี่ยยอดภูเขาน้ำแข็งเนี่ยคือจีนเทาที่กำลังไปอาละวาดทางฝั่งเมียนมาใช่ไหมฮะ
ครับ อืม อืม
แต่เรายังไม่นับรัสเซียเทาไม่นับยูเครนเทาล่าสุดนี่อิสราเอลเทา
โอ้โห อิสราเอลเทา นะฮะ
นะฮะมันโอ้โหหรืออินเดียเทาเนี่ยเห็นข่าวมาที่ที่พัทยา
ครับ อ๋อฮะ
บางแสนนะที่แบบไปตีตบตีกันอะไรต่างๆนานาเนี่ยธุรกิจสีเทามันเบ่งบานมาก
ฮะ ครับ อืม อืม
จากการที่เราปล่อยให้ชาวต่างชาติเข้ามาแบบง่ายดายแล้วก็เราไม่มีมาตรการตรวจสอบเลยย้อนกลับเลยว่าเขาเข้ามาแล้วก็ไปไหนกันเนี่ย
ครับ อืม
มันมันเริ่มเห็นผลว่าภายในแค่สองปีเองมั้ง
ครับ
มันปุ๊บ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 เป็นดอกเห็ดเลย
คือคือ อย่างน้อยที่สุดที่ปรากฏบนหน้าสื่อณเวลาเนี้ยมันมีทั้งตัวบุคคลมีทั้งในรูปของหมู่คณะ
ฮะ
ไอ้ตัวบุคคลเนี่ยผมมานั่งคุยกับพี่โก้ก่อนจัดรายการตอนเช้าว่าในกรณีของน้องไอซ์ใช่ไหมครับพี่โก้ครับอันนี้เป็นกรณีศึกษาอีกอันหนึ่งว่าที่เขาเข้ามาแล้วเขามาทำให้เกิดปัญหาขึ้น
อืม อืม
อันนี้คือตัวอย่างสำหรับตัวบุคคล
คือถ้าดูตามข่าวกรณีน้องไอซ์ที่ไปชาวจีนเทาเนี่ยเข้ามาเนี่ยนะแล้วก็หลังจากนั้นก็นอกจากมาทำธุรกิจสีเทาอยู่แล้วเนี่ยยังไม่พอก็เนี่ยนะฮะก็มีการจ้างเด็กไป
ครับ อืม อืม
entertain
ครับ
แล้วก็จ่ายเงินจ่ายทองแพงๆเนาะ
ครับ
แล้วมันก็ทำให้เด็กก็หลวมตัวไปนะฮะแล้วก็ถูกไปให้อัพยงอัพยาจนเกิดเหตุเนี่ย
อืม ครับ
ปรากฏว่าพอไปสืบค้นดูว่าเอ๊ะแล้วไอ้คนพวกนี้มันเข้ามายังไงเขาบอกว่ามันอาศัย นอกเหนือจากฟรีวีซ่า
อือฮึ
ซึ่งโอเคมีกำหนดระยะเวลาหนึ่งแล้วก็ต้องกลับออกไปเนี่ยแต่ตอนนี้ด้วยความที่เราพยายามจะส่งเสริมเอ่อเรื่องของการให้เอ่อนักไม่เฉพาะนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็ไปมีมาตรการที่เขาเรียกว่า Visa Destination Thailand เนี่ยนะหรือ ดี ที วี ตัวย่อเนี่ยนะ
ครับ
เขาก็บอกว่าเราก็ไปให้ในส่วนนี้โดยเราบอกว่าเราอยากจะส่งเสริมให้มีการเข้ามาทำงานในประเทศไทยเป็นที่เรียกว่า workation เนี่ยนะฮะ
อือฮึ
แล้วก็มีกิจกรรมบางอย่างที่เราอยากจะส่งเสริมที่เกี่ยวข้องกับ Soft Power เราก็ไปให้กิจกรรมที่จะให้ชาวต่างชาติเนี่ยสามารถเข้ามาอยู่ได้ยาวขึ้น
ครับ
นะก็คือมวยไทยอาหารไทยการศึกษาสัมมนากีฬาการรักษาพยาบาลบุคลากรต่างชาติที่มีเงินมีทองเนี่ยนะไปจนถึงกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับศิลปะและดนตรีเนี่ยคนพวกนี้สามารถเข้ามาอยู่ได้หนึ่งร้อยแปดสิบวันนะ
โอ้
นะ
ครับ
แล้วต่อได้หนึ่งร้อยแปดสิบวันแล้วปัจจุบันนี้ก็คือเอาหลักฐานทางการเงินมาแสดงว่ามีไม่น้อยกว่า ห้าแสน บาทในช่วงสามเดือนที่ผ่านมา
อือฮึ
นะแล้วก็มีสลิปรายได้เงินดงเงินเดือนแล้วก็มีจดหมายตอบตอบรับจากสถาบันหรือบริษัทที่จัดกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับที่ผมพูดเนี่ย
ครับ
นะก็สามารถไปยื่นขอเอ่อลักษณะฟรีวีซ่ายาวๆแบบเนี้ยนะฮะ
อือฮึ ครับ
ซึ่งอันเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นจุดอ่อนเสียค่าใช้จ่ายนะฮะอยู่ระหว่างเอ่อ เก้าพันเจ็ดร้อยสิบห้า บาทถึง สามหมื่นแปดพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด บาท ขึ้นอยู่กับสถานที่นะฮะแล้วก็ให้หลายประเทศมากเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเนี่ยก็กลายเป็นช่องทางใหม่ของนักท่องเที่ยวหรือพวกธุรกิจสีเทาเนี่ย
ครับ
เขาก็บอกโอ้โหแดนสวรรค์เว้ยเฮ้ยเพราะระบบนิเวศมันก็เอื้ออำนวยอยู่แล้ว
อื้อฮือ ครับ
แล้วพอมาเจอมาตรการที่แบบผ่อนปลนเรื่องวีซ่าเรื่องอะไรเข้ามาเนี่ยมากันอุตลุด
อือฮึ ครับ
ทะลักทลายกันมามหาศาลเลยนะฮะ
ครับครับ
ก็กลายเป็นประเด็นที่เรากำลังจะต้องมานั่งตามแก้กันครั้งใหญ่อะฮะ
อือฮึ
อืม
ก็ไม่เฉพาะกรณีของน้องไอซ์ที่ว่าก่อนหน้านี้ก็มีเขาเรียกมณฑลห้วยขวาง
อ่า
นะฮะ แล้วล่าสุดเนี่ยที่เป็นประเด็นเป็นนะฮะ
ตอนนี้ ไอ้ไอ้คนจีนเทากลุ่มนึงกลุ่มใหญ่เนี่ยไม่ได้อยู่ที่ห้วยขวาง
ครับ โอ้
ไปอยู่แถวเจริญกรุง
โอ้ ย้ายอีกแล้ว ย้ายถิ่นพำนักอีกแล้ว
อ่า อ่าอ่า
นะฮะ ก็อย่าว่าแต่มณฑลห้วยขวางเจริญกรุงเลย ซื้อยกหมู่บ้านยังได้เลย
ใช่
นะฮะ ก็ใช้สิทธิ์ในการซื้อยกหมู่บ้าน แล้วตามที่ปรากฏเป็นข่าวอ่ะนะฮะ ซื้อหมู่บ้านแถมสัญชาติอ่ะ
อ่า
อ่า นั่นก็เป็นข่าวตั้งแต่หลายปีก่อนนะฮะ ทีนี้ที่น่าจะกระทบต่อความมั่นคงไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการมารวมตัวกัน แล้วก็สร้างปัญหาขึ้นในบ้านเราเท่านั้น น่าตกใจนะครับ ผมเห็นทางตำรวจทางแม่ฮ่องสอนเนี่ยให้สัมภาษณ์เมื่อประมาณสักเกือบหนึ่งเดือนที่แล้ว เดี๋ยวจะเข้าไปดู เดี๋ยวจะเข้าไปดู แต่ตอนนี้ชุมชนอิสราเอลที่ปาย
อืม
ปายเนี่ยถ้าดูตัวเลขจากที่ในโลกโซเชียลเขานำเสนอกันเนี่ยมีประชากรในพื้นที่ สองหมื่นหนึ่งพัน คน แต่ปรากฏว่ามีอิสราเอลอาศัยอยู่กลมๆเนี่ยประมาณ สามหมื่น คน พอไปอยู่ตรงนั้นด้วยเหตุผลของฟรีวีซ่าก็ตามด้วยเหตุผลของสารพัดอย่างที่ทำให้เขาสามารถอยู่ได้นานๆเขาตั้งชุมชนเขาพี่โก้ครับ
อืม
นะฮะพอตั้งชุมชนเขาแล้วเนี่ยมันก็เลยจะกลายเป็นประเด็นว่าเอ๊ะ
เนี่ยภาพ
นะฮะ และ
อยู่กันแบบ
โอ
โอ้
้
โห
ระยะยาวเนี่ยเขาบอกว่าเอาเถอะนะฮะด้วยเหตุแห่งความเป็นลัทธิหรืออะไรก็ตามที่เวลาเขาอยู่ที่ไหนเขาก็จะมีการรวมตัวมีการจัดกิจกรรมทางศาสนาและในในมีเว็บไซต์ด้วยใช่ไหมครับพี่โก้ที่เขาเชิญชวนให้เข้ามา
อืม
ย้ายมาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนบ้านเราว่าสงบสุขและสวยงามกว่าที่
อืม
อิสราเอล
อืม
นะไม่น่าเชื่อนะครับอยู่กันแบบนี้
ก็ตอนนี้มีที่เขาเรียกสมาคมชาวยินยิวฉบับเนี่ยนะ
ครับ
ก็มีอิทธิพลเผยแผ่ไปทั่วโลกในตอนนี้ให้การสนับสนุนนะ
โอ้
ถึงขั้นมีโบสถ์แล้วนะฮะทุกวันนี้ที่ปายเนี่ยมีโบสถ์เอ่อชบัตออฟปายแล้วนะฮะ
อืม ครับ
แล้วก็คนไทยเข้าไม่ได้ ก็ให้เฉพาะชาวยิวเข้าไปประกอบพิธีสวดทางศาสนานะก็สร้างความงุนงงให้กับชาวปายเป็นที่ยิ่ง
อืม
แล้วก็ร้านอาหารรีสอร์ทร้านตัดผมอะไรทั้งหลายนี่ก็มีแต่คนยิวทำกันเองฮะ
ครับ
นะฮะ เขาบอกว่ามีผู้ที่ลงทะเบียนนะลงทะเบียนเข้าๆออกๆอ่ะว่าง่ายๆ
ครับ
สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า คนแต่ที่ตั้งถิ่นฐานคือปักหลักเลยเนี่ย
อืมอืม มาตั้งถิ่นฐานเลยนะพี่โก้นะ
สามพัน
โอ้โห
อืม
เออสามพันคนขออภัยเมื่อกี้ผมมองไปสามหมื่น
สามหมื่นนี่คือไปไปมามาไปไปมา
สาม อ่าไปไปมามา
อืม
อืมอืม
นะฮะแล้วก็เนี่ยเขาบอกว่าอันเนี้ยน่าน่าเป็นห่วงมากเพราะไอ้ลัทธิฉบับเนี่ยนะเขาบอกมันมีอิทธิพลมากเพราะว่าในชุมชนใหญ่ๆของโลกหลายแห่งอย่างเช่นนิวยอร์กเนี่ยก็ก็มีการตั้งโบสถ์มีอุโมงค์ใต้ดินลึกลับทำพิธีบางอย่างอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะซึ่ง
ครับ ครับ อืม
มัน จะกลายเป็นอีกหน่อยปลายเนี่ยจะกลายเป็นบริเวณที่ใช้ตั้งถิ่นฐานชาวยิวหรือเปล่านะและก้ลายเป็น
โอ
ดินแดนแห่งพันธสัญญาที่เขาเผลอๆเขาจะเคลมว่าพระเจ้ามอบให้หรือเปล่า
โหนี่เนี่ยเขาเขาชอบเคลมแบบนี้เหมือนกับที่กรณีที่เขา ตั้งรกรากอยู่เขาก็จะบอกว่าเป็นดินแดนพันธสัญญาที่พระเจ้ามอบให้พวกเขามาตั้งถิ่นฐาน
อืม
อ่าแล้วก็นี่ก็เมื่อเขามีกำลังทรัพย์มีอะไรที่มากมายนะตั้งรกรากได้อย่างเนี้ยต่อไปเนี่ยมันก็จะมีอย่างอื่นๆตามมาพี่โก้
อืม
อ่า
คือตอนนี้มันก็เริ่มสร้าง ปัญหานะในแง่เชิงสังคมเนี่ยไปรบกวนวิถีความเป็นอยู่ของคนปายเขาเนี่ยนะก็มีการไปแจ้งความไป
อืมฮึ ครับ
เอ่อเห็นบอกล่าสุดก็มีไปป่วนที่โรงพยาบาลปายจนถึงขั้นต้องมีการจับมาสี่คนมั้งแล้วก็ผลักดันเพิกถอนวีซ่าเอาออกนอกประเทศไปเนี่ย
อือฮึ
แต่สถานการณ์ก็ยังไม่ได้เอ่อลดความรุนแรงลงนะก็ตอนนี้เขาก็เริ่มเป็นห่วงว่าเอ๊ะต้องใครควรจะมาดูหน่อยไหม
ครับ ครับ
อ่าอืม
อ่าก่อนที่มันจะลุกลามบานปลายแล้วก็แก้ไขปัญหาลำบาก